สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบเจอกับแนตตี้นะคะ กับเต็นท์รถ SC Used Car นะคะ รถสวยทุกคันเลยนะคะ วันนี้แนทขอมาพามาดูนะคะ รถเก๋งต่างๆนะคะ ที่มีอยู่ในสต็อกตอนนี้นะคะ เราก็จะมีทั้ง Civic นะคะ Vios นะคะ แล้วก็แดงๆแบบนี้นะคะ Mazda 2จ้ะ จะถูกจะแพงก็ต้องแดงไว้ก่อนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ รถสวยมากนะคะ ใครๆก็อยากขับมาสด้านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าก็ห้ามพลาดเช่นกันนะคะ ส่วนคันต่อมาค่ะจะเป็นนิสสันอเมร่านะคะ คันนี้นะคะราคาดีมากนะคะ อยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่นะคะทักแชทหาแนตตี้เลยนะคะ รถของเรามีแต่รถสวยๆ มาค่ะ อีกสักคันหนึ่งนะคะ คันนี้เป็น Toyota Vios นะจ๊ะ ตัวนี้สีแดงโดดเด่นเลยนะคะ เป็นตัว MID ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีรถอีกหลายคันเลย ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถที่จะโทรหาแนตตี้ได้เลยที่เบอร์ 099-4954108 นะคะ ใครอยากได้รถนะคะ ทักแชทหาแนตตี้โทรหาแนตตี้ที่เบอร์ข้างบนนี้เลยนะจ๊ะอ่ะวันนี้แนตตี้ก็ขอลาไปแล้วนะคะ กับรถสวยๆของเรากับเต็นท์รถ SC Used Car อำเภอพนมสารคาม